หรือเราเรียกว่า individual นะครับ individual program เนาะ individual education program individual ก็คือเป็นรายคนไป จริงๆแล้วเมื่อเด็กพิเศษอยู่ในห้องเนาะเราควรจะมีแผนเป็นรายบุคคลไปเลยนะครับ เราควรจะมีแผนเป็นรายบุคคลไปเลย ครูมีลูกศิษย์ที่เรียนปริญญาโทเนาะเขาสอนเด็กพิเศษ เด็กพิเศษสี่คนในห้องเขา เขาก็ต้องทำแผนสี่แผนเลยนะ เพราะว่าพัฒนาการของเด็กเหมือนไหม เด็กพิเศษนะไม่เหมือนนะ มันจะไม่เหมือนเด็กทั่วไป เขาก็เลยต้องทำแผนที่เป็นรายบุคคลเราเรียกว่า IEP เนาะ ถ้าเราได้ยิน IEP ที่หมายถึง Individual Education Program หมายถึงจัดทำแผนเป็นรายบุคคล จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเด็กพิเศษอย่างเดียว ถ้าเราเห็นว่าเด็กในห้องเก่งเกินเพื่อน เราก็สามารถทำแผนในนี้ได้ เพื่อจะพัฒนาเขานะ โอเค โอเค ไม่มี R นะ โอเค มาจากไหน นะครับอ่ะประโยชน์ของ IEP นะ ประโยชน์ IEP นะครับ ก็บอกแล้วว่ามีมันมีความเฉพาะบุคคลอยู่ เพราะฉะนั้นครูก็รู้ถึงข้อบกพร่องเฉพาะบุคคล เราทำแผนและเราผลิตสื่อ ถ้าเด็กพิการทางการมองเห็นน่ะ เราควรจะผลิตสื่อแบบไหน อันนี้เราไปศึกษามาแล้ว ไหนใครดูความบกพร่องทางสายตา สื่อต้องเป็นยังไง ไม่ต้องไม่ต้องไปศึกษาก็ได้เราก็รู้นี่ สื่อต้องเป็นยังไง อาจจะใช้เสียง สื่อที่เป็นลักษณะของการจับต้องสัมผัสได้ให้เขารู้เป็นยังไงเนาะ หรือเด็กแค่มองไม่ชัด สมมติทางสายตาที่เป็นแค่สายตาสั้นหรือมองไม่ชัดแบบนี้ก็สื่อจะต้องใหญ่นะครับ เออมันมีปัญหาตรงที่ว่าเด็กบอกบอกพ่อแม่ได้ไหม บอกเราได้ไหมว่าเขาอ่ะมองไม่ค่อยเห็น เขารู้ตัวไหม โดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะ เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของครูที่จะคอยดูว่าเอ๊ะเด็กคนนี้เริ่มมีปัญหาทางสายตาแล้ว มันอาจจะแค่สายตาสั้นก็ได้นะ มันแค่สายตาสั้นครูจะต้องคอยคอยดูนะครับ เห็นเด็กมันเพ่งเยอะๆอะไรประมาณนี้ เราก็ต้องสงสัยละว่ามันน่าจะมีอะไรผิดปกตินะครับ เสร็จแล้วเนี่ยทำให้ครูมีแนวทางในการจัดเรียนการสอนสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ แล้วถ้าเด็กมีปัญหาทางด้านการได้ยินน่ะ สื่อต้องเป็นยังไง สื่อภาษามืออาจจะอาจจะในห้องเรียนเนี่ยต้องเป็นยังไง อาจจะไม่ต้องสื่อภาษามือก็ได้ ลักษณะ สื่อจะต้อง ก็สื่อปกติที่เขามองเห็นได้ แต่ว่าไม่ต้องเน้นเรื่องของการเสียงใช่ไหม อ่านเขาอ่านได้ไหม อ่านได้นะ อ่านได้นะครับ อ่านได้นะครับ แต่ไม่ถึงว่าเป็นเป็นใบ้นะ ถ้าเป็นใบ้ก็อ่านอาจจะอ่านไม่ออกก็ถ้าสมมติว่าเขาเป็นมีปัญหาเรื่องของการได้ยิน รู้จักแสนดีไหม แสนดีชาติชาติไงลูกชาติชาติ ก็มีปัญหาทางการได้ยิน แต่ก็จะมี เครื่อง เออพอได้มีเครื่องเนี่ย มันก็จะทำให้เขาได้ยินแล้วก็สามารถพูดได้อะไรประมาณนี้นะครับ อาจทำให้ผู้เรียนได้รับความช่วยเหลือตรงสภาพและก็พัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ ก็สามอย่าง จดได้ยัง นั่นแหละมันไปแล้วช่างมันนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ การปรับหลักสูตรนะครับสำหรับผู้มีความต้องการพิเศษหนึ่งแล้วก็ปรับจุดมุ่งหมายเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้ เป้าหมายควรจะเท่า หรือ สูง หรือต่ำกว่าเด็กปกติครับ อืมส่วนใหญ่ก็จะต่ำกว่าเด็กปกติ เด็กปกติกำลัง เขียนคำผสม เด็กพิเศษอาจจะแค่ เขียนตัวอักษร A ถึง Z ก็ได้ นะครับ ไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับ ยกเว้นว่าเด็กพิเศษที่มีความสามารถเคยเห็นใช่ไหมมีความสามารถด้านใดด้านหนึ่ง จนจนเก่งไปเลยก็มีเนาะเราเคยเห็นไหมเด็กพิเศษที่แบบสามารถรู้ปฏิปฏิทินร้อยปีพันปีแบบนี้ร้อยปี เคยเห็นไหม อ่าอันนี้คือเด็กพิเศษที่มีด้านใดด้านหนึ่งตรงนั้นมันต้องส่งเสริมเนาะแต่เด็กพิเศษทั่วไปปรับให้มันต่ำลงนะครับปรับเนื้อหาตามเป้าหมาย เมื่อกี้เราบอกว่าเด็กพิเศษ เด็กปกติผสมคำละเริ่มผสมคำเริ่มเขียนตัวอักษรที่ผสมกันแต่ว่าเด็กพิเศษ ครูบอกว่า A ถึง Z เนื้อหาควรจะเป็นยังไงครับ เนื้อหา ก็ต้อง เป็น ตัวอักษร A ถึง Z ใช่ไหม เนื้อหาก็ต้องเป็นตัวอักษรคนอื่นก็เด็กในห้องเรียนก็ทำอย่างอื่นปรับกิจกรรมเนาะปรับกิจกรรมให้มาเหมาะกับเขานะครับเพราะฉะนั้นอาจจะใช้วิธี คัดลายมืออะไรก็ได้ นะครับ ปรับสื่อด้วยเนาะ สื่อไม่จำเป็นต้องเหมือนกับเพื่อน อาจจะลดระดับ จุดมุ่งหมายลด เห็นไหมตัวข้างบนลด มันก็จะลดตาม ปรับสื่อให้เหมาะกับเขา อาจจะเป็นแค่การเขียน A ถึง Z ก็ได้เนาะ ทั้งๆที่เพื่อนในห้องผสมตัวอักษรละนะครับ แล้วก็ปรับเนื้อหาเป็นสามระดับ สิ่งที่ต้องรู้ สิ่งที่ควรรู้ หรือรู้หรือไม่รู้ก็ได้ อันไหนสำคัญสุด เน้นตัวไหน อ่า สิ่งที่ต้องรู้ จริงๆแล้วก็จดเฉพาะบางส่วนนะ เพราะว่าคลิปพวกนี้จะไปอยู่ใน YouTube ต่อนะครับ โอเค ปรับเกณฑ์การวัดและประเมินผล เด็กในห้องกำลังวัดการผสมตัวอักษรสามตัวอักษร ของเขาต้องปรับเหลืออะไร เออ การเขียนตัวอักษร A ถึง Z นะครับ เท่านั้นปรับหมดเลยเนาะ โอเค ต่อนะ ต่อไปครับ การปรับการเรียนการสอนที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนเป็นสำคัญ อะไรนะ อะไรเตอร์เตอร์นะ อ่า student center หรือ child center เคยได้ยินไหม child center เนี่ยผู้เรียนเป็นสำคัญ อีกอันหนึ่งเน้นการเรียนรู้แบบร่วมมือ เคยได้ยิน เคยได้ยินคำเกี่ยวกับร่วมมือไหมภาษาอังกฤษ เคยได้ยินว่า collab ไหม บริษัทนี้ collab กับบริษัทนี้เคยได้ยินไหมเออ น่าจะมีบริษัทคอมพวกนี้ collab collab ก็คือร่วมมือ แต่ภาษาที่เราใช้ collaboration นะ collaboration collaboration ก็คือร่วมมือ หรือแนวคิด cooperative learning เคยได้ยินหรือเปล่าไม่รู้การเรียนรู้แบบร่วมมือ cooperative learning สังเกตว่าครูเคยสอนแบบจิ๊กซอว์ใช่หรือไม่ จิ๊กซอว์คือการเรียนการสอนแบบร่วมมือ cooperative learning ตัวนี้แหละครับ เนาะ ต่อมาครับ ใช้สื่อที่เป็นรูปธรรม ให้เขาเห็นภาพ ถ้าสอนเรื่องแอปเปิลก็ควรเอาแอปเปิลมา สอนเรื่องเครื่องบินก็ควรเอา <laughs> เอาเครื่องบินเหรอ เอาแบบจำลองมาให้เขาเห็นภาพเนาะ จริงๆแล้วถ้าสมมติเราพูดแล้วนักเรียนเห็นภาพเราคิดว่าช่วยให้เขาเข้าใจได้มากขึ้นไหม จริงๆแล้วคุณชอบการสอนไม่ใช่การสอนอีกการพูดบนเวทีของคนคนหนึ่งที่มองเห็นภาพเลย เป็นนักแสดงตลก อันดับหนึ่งเมืองไทยเลย โน้ตเวลาโน้ตโน้ตเชิญโน้ตไม่ใช่โน้ตเชิญยิ้มสิโน้ตอุดมแต้พานิชเนาะเวลาโน้ตโน้ตอุดมพูดเห็นภาพไหม เออนั่นแหละครูก็เลยใช้ ครูก็ศึกษาว่าเอ๊ะเขาพูดยังไงทำไมคนถึงเห็นภาพแล้วก็จะตลกเราก็ พูดให้เห็นภาพด้วย ส่วนตลกบางทีก็ตลกมั่งไม่ตลกมั่งนะครับก็แล้วแต่เนาะ ต่อไปครับ ให้เวลาในการทำงานแบบหาที่เหมาะสมกับผู้เรียน ตอนนี้ครูกำลังไปเร็วไปรู้สึกไง เร็วไปทันไหม เริ่มไม่ทันเห็นไหม เริ่มไม่ทันละ ทีนี้ ต้องดูเด็กเคยเห็นเด็กเคยเดินกับหลานไหม หลานตัวเล็กๆรู้สึกยังไงเวลาเดินกับหลาน หลานหลานหมายถึงเดินนะเดินไม่ใช่ว่าตอนที่เขาวิ่งนะตอนที่เขาเดินนะรู้สึกไง ทำไมเขาเดินช้าใช่ไหมจริงๆเขาเดินช้าหรือว่า หรือว่าเราเดิน ก้าวของเรากับก้าวของเขาเท่ากันไหม ไม่เท่ากัน เราชอบคิดว่าเฮ้ยเขาทันนะเวลาเราสอนเด็กเราคิดของเราเนี่ยเราคิดว่าเด็กทัน แต่จริงๆเด็กไม่ทันเพราะฉะนั้นเราต้องไปอยู่ตรงนั้น นะฮะให้เรานึกว่าถ้าเราเป็นเด็กเพราะฉะนั้นเหมือนเราเดินกับหลานก็เหมือนกัน นึกถึงสิว่าก้าวเขาแค่ไหนนะฮะเราก็เดินให้มันช้าลงเนาะปรับ ให้ผู้เรียนมีสมุดจดงานเนาะประมาณนี้อาทิตย์หน้าเราจะมีสมุดจดแล้วเนาะ ไม่เนาะไม่ วิชาไม่เป็นไรอันนี้นี่เด็กเด็กเด็กผู้ใหญ่แล้วนะเด็กแก่แล้วเรียกว่าเด็กแก่แล้ว เด็กเล็กก็ให้เขามีสมุดไม่งั้นก็จะจดสเปะสปะหมดเลยนะครับ วัดผลอาจจะหลายๆวิธี บังเอิญว่ากำลังทดสอบการอ่านของเด็ก การอ่านนะอ่านแล้วตอบคำถาม เด็กบางคน เขาอาจจะไม่ อาจจะอ่านแล้วก็ไม่สามารถตอบคำถามได้ควรจะใช้วิธีไหนได้อีก วิธีไหนได้อีก การอ่านจำเป็นต้องทดสอบ กายอย่างเดียวไหม ไม่จำเป็นยังไงอีกครับ เรียกเด็กแล้วก็ ให้เขาอ่านให้ฟังก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นมันจะมีหลายระดับนะหลายระดับเพราะฉะนั้นปรับการวัดประเมินผลหลายวิธีสังเกตว่าตอนที่เราสร้างหอคอยเนี่ยจำได้ไหมหอคอย ครูวัดการทำงานกลุ่มแบบไหน นั่นแหละความร่วมมือครูวัดตรงไหน ครูวัดตรงไหนครูวัดว่าพวกเราร่วมมือหรือไม่ร่วมมือดูตรงไหน ครูใช้วิธีไหน สังเกตเนี่ยเห็นไหมมันจะมีหลายวิธีสังเกตทดสอบ เนาะก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันเราจะเห็นคำว่า วัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย เนาะประเมินตามสภาพจริง ถ้าให้เด็กอ่านออกเสียงเราก็ควรจะเรียกเด็กให้อ่านออกเสียงไม่ใช่ว่าทำข้อสอบ ทำข้อสอบนี่อ่านออกเสียงไหมอะ ไม่นะเออประมาณนี้นะครับให้มันตรงด้วยนะจากที่นั่งและบรรยากาศในชั้นเรียน ครูเคยพูดเวลาครูไปประเมินโรงเรียนครูเคยพูดว่า คุณครูโต๊ะกับเก้าอี้เนี่ยมันไม่ได้ ติดไปกับพื้น หมายความว่าไง มันเลื่อนได้ ทำไมครูเขาไม่จัดกลุ่มล่ะ ไม่แยกไม่อะไรสังเกตว่าข้างก่อนเรามีตัว ยู ด้วยป่ะ เออเราเคยเรียนตัว ยู อะไรประมาณนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเนาะไม่จำเป็นต้อง นั่งแบบนี้ทั้งเทอมรู้สึกไหม เออมันต้องมีการเปลี่ยนด้วยนะฮะสร้างความเข้าใจกับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษนะครับ จริงๆเป้าหมายของเด็กพิเศษก็เพื่อที่ให้เขาอยู่ ร่วมในสังคมได้ เท่านั้นนะครับ ส่วนความรู้ที่มันเท่ากับเพื่อนอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นให้เขารู้พื้นฐานก็พอเนาะที่เขาจะเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดในสังคมได้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จัดหาครูผู้ช่วยมาสอนในห้องเรียน ความเป็นจริงมีให้เราไหม ข้อแปดความเป็นจริงมีให้เราไหม อืม ไปเจอโรงเรียนเล็กๆอ่ะหมดสิทธิ์เลยนะครับถ้าเจอโรงเรียนใหญ่ๆก็จะโอเคหน่อย บางทีตอนพวกเราไปสอนครูอาจจะไปเจอว่าครูต้องประเมินเนาะตอนที่เราเป็นครูก็อาจจะเจอครูอีกต้องต้องมีโดนสักคนสองคนอยู่แล้วอาจจะไม่โดนทุกคนตอนประเมินสมศเนาะอาจจะเจอพวกเรากำลังสอนตะกร้อเด็กอยู่กลางสนามก็ได้นะครับ เป็นครูคอมแต่ไปสอนตะกร้อถ้าครูไม่พอนะครับ บางคนอาจจะไปอะไรนะแปลงเกษตรอยู่นะครับเห็นอ้าวอาจารย์อภินันท์อะไรประมาณนี้เดี๋ยวก็จะทักว่าอ้าวไม่ได้สอนคอมหรออะไรประมาณนี้นะครับ ครูไม่พอนะครูไม่พอเพราะฉะนั้นถ้าหากมีครูผู้ช่วยก็จะโชคดีไปเขาจะได้ควบคุมเด็กพิเศษนะครับมันก็ช่วยเราได้เยอะวิเคราะห์งานเพื่อให้เป็นลำดับขั้นตอนย่อยๆการเขียน A ขั้นตอนย่อยของมันมีอะไรบ้างรู้ไหมตัวอักษร A ถึง Z เคยคัดลายมือไหมเขาทำยังไงแรกๆเลยอ่าเส้นประยังไม่พอเขาเขียนตัวอักษรชี้ด้วยใช่ไหมให้ลากไปทางไหนให้ลงมาทางไหนเนี่ยแต่ว่าขั้นตอนย่อยๆย่อยๆให้เห็นนะครับโอเคนะต่อไปใกล้หมดละใกล้หมดละอ่าวิเคราะห์งานเมื่อกี้ที่พูดถึงเมื่อกี้เนาะพฤติกรรมย่อยๆออกมาด้วยนะครับแล้วก็มีขั้นตอนย่อยออกมาเช่นการเขียนตัวอักษร A ถึง Z มันจะต้องเขียนลำดับขั้นตอนยังไงเช่นการเปิดคอมเด็กทั่วไปเราก็บอกว่าเออไปเปิดคอมแต่เด็กพิเศษต้องบอกยังไงครับไหนจะเปิดคอมครับทำไงก่อนครับเปิดสวิตช์ปลั๊กไฟก่อนใช่ไหมเออเออเปิดสวิตช์แล้วไงเปิดสวิตช์ไหนต้องบอกเขาด้วยนะอาจจะเปิดสวิตช์ปลั๊กไฟถ้าสมมติว่าปลั๊กไฟมีไอตัวเปิดปิดขั้นที่สองเปิดจอใช่ไหมกดที่จออันที่สามกด ซี พี ยู ใช่ไหมตัวเราก็อาจจะบอกเลขหนึ่งสองสามขั้นตอนให้เขานะครับขั้นตอนที่เป็นละเอียดหน่อยนะเด็กพิเศษนะครับละเอียดนิดนึงนะครับโอเคไหมครับเดี๋ยวไปดูใน YouTube ก็ได้เนาะตัวอักษรโอเคไหมฮะไปต่อนะอ่าต่อมานะฮะวิเคราะห์งานเมื่อกี้บอกแล้วพฤติกรรมเป้าหมาย ต้องการให้เด็ก เขียนตัวอักษร A ถึง Z ได้ พฤติกรรมย่อยก็เริ่มคัดลายมือ อาจจะคัดลายมือก็ต้องลากเส้นกันก่อนเลยก็ได้ การลากเส้นบนลงล่างล่างขึ้นบน ลากเส้นเป็นวงกลมอะไรก็ว่าไป กว่าจะมาถึงพฤติกรรมย่อยๆที่แสดงออกมากว่าจะได้เขียนตัวเองนะครับ แล้วก็มาสู่เรื่องของออกแบบ ทำแผนการจัดการรู้รายบุคคลเห็นไหมเจาะไปรายคนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเด็กพิเศษ เราอาจจะเจอเด็กพิเศษในห้องก็คงไม่เกินสองคนหรอก ส่วนใหญ่ก็จะเจอคนเดียวบางครั้งก็ไม่เจอเลย เพราะฉะนั้นเด็กเหล่านี้เราควรจะทำแผนเฉพาะบุคคลให้เขา นะครับ โอเคไหม ต่อมา อ่ะขั้นตอนการวิเคราะห์งานอันนี้ขอแบบไม่ต้องนั้นก็ได้มันคล้ายๆกับอะไร คล้ายๆกับอะไรเคยเรียนแล้ว ระบบการสอนจำได้ปะ อ่ามันก็เหมือนเหมือนกันนะครับกำหนดเป้าหมายวิเคราะห์พฤติกรรมย่อย จัดลำดับ พฤติกรรมเป็นยังไงนะฮะกำหนด จัดลำดับทักษะหลัก มีทักษะอะไรบ้าง เช่นพวกเราทักษะที่จะทำให้สอนเก่งก็จะต้องมีทักษะในเรื่องของ การสอนใช่ไหม การสอนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะทำโฟลว์ชาร์ตด้วยเกี่ยวกับพฤติกรรมย่อยจะทำแบบทดสอบ ประเภทพฤติกรรมเป้าหมายแล้วก็แผนแล้วก็นำไปใช้นะครับ เห็นนะอันนี้ก็มันเนื่องจากว่าตัวนี้มันก็คล้ายๆกับระบบการสอนแล้วก็หัวข้อส่วนใหญ่ครูก็พูดไปแล้วนะครับ พฤติกรรมที่เป็นปัญหาในชั้นเรียนรวม มาดูครับว่ามีพฤติกรรมอะไรที่มีปัญหา สำรวจตัวเองด้วยตัวเองอยู่ในพฤติกรรมไหนบ้างนะที่มีปัญหา เด็กเล็กเป็นยังไงดูสิ เราสอนเด็กป หนึ่ง เราต้องการให้เด็กนั่งอยู่กับที่ตลอดทั้งคาบคิดว่าเด็กทำตามได้ไหม ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเล็กมันจะมีการอยู่ไม่นิ่ง เขาจะวิ่งไปวิ่งมาตลอด เพราะฉะนั้นต้องปรับ ปรับกิจกรรม สมมติว่ามีการวิ่งมั่งมีเกมมั่งมีอะไรมั่ง เด็กก็จะทำตาม เนาะเด็กเล็กนะ พอเด็กโตขึ้นเราก็ต้องปรับกิจกรรมไปตามนั้นเนาะมาดูเด็กระดับประถมเนาะ อ่ามีพฤติกรรมก้าวร้าวไม่ปฏิบัติตามกติกา เวลาไม่ทำกติการู้สึกยังไงสมัยประถม รู้สึกดีไหม เฮ้ยเก่งจังเราทำได้โดดเรียนรู้สึกไง โดดเรียนโดดอะไรประมาณนี้ฮะเราเราจะเป็นอย่างนี้เนาะพฤติกรรมก้าวร้าวแล้วก็จะมีมันมันเราต้องเข้าใจธรรมชาติของเด็กนะ ธรรมชาติของเด็กเห็นไหมมัธยมเป็นไงครับ อ่ามีการต่อต้านไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบอะไรต่างๆนะครับไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบต่อต้านกฎระเบียบ พฤติกรรมเสี่ยงด้วย สิ่งที่อยากให้สังเกต เด็ก ระดับประถมเนาะจริงๆแล้วประถมตั้งแต่ป สี่ ห้า หก จนถึงมัธยมจนถึงพวกเราเนี่ย สิ่งที่พวกเราไม่ชอบที่สุด รู้ไหมพฤติกรรมอะไร เวลาเราทำผิดคุณครูชอบ ไม่ใช่ตีฮะตีไม่เท่าไหร่เราไม่เราไม่กลัวหรอกตีถ้าเรียกไปคุย เรียกไปคุยคนเดียวเนี่ยตีแค่ไหนเราก็ไม่สนใจใช่ไหม แต่เมื่อไหร่ตีหน้าห้องเป็นไงหน้าเสาธงเนี่ย พฤติกรรมของเด็ก ไม่ชอบการประจานนะเขาไม่ชอบเลยเพราะว่าเด็กตั้งแต่ป สี่ ห้า หก จนถึงมัธยม เขามีพฤติกรรมอยากให้เพื่อนยอมรับ อย่าไปประจานเขานะเขาไม่พอใจมากๆนะครับ เป็นพวกเราเอาไหม ครูถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยไอ้นี่หลับทั้งห้องเลยเนี่ยหลับอยู่ในห้องคนนี้มีชื่อเรียบร้อยประจานครับรู้สึกยังไง โอเคไหม อ่า เราก็จะไม่ชอบวิชาครูไปเลยนะฮะต่อต้านไปเลยนะระวังนะอย่าไปประจานเด็กนะครับระวังนะพฤติกรรมนี้ต้องระวังมากๆนะครับ ต่อมาครับพฤติกรรมที่เป็นปัญหาความถี่ อืม เป็นไงครับบางคนลุกนั่งในขณะทำงาน บางคนก็เดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำ ลองดูลึกๆบางทีอาจไม่ใช่พฤติกรรมที่เขาแสดงออกจริงๆก็ได้นะเขาไม่ได้อยากเข้าห้องน้ำจริงเขาก็ไม่อยากทำมนุษย์ทำนี้จริงแต่เขากำลัง เจอแบบฝึกบางทีนะ แบบฝึกแล้วเขาทำไม่ได้ เขาจะหาพฤติกรรมเหล่านี้แสดงออกมาจนหมดเวลาหมดเวลาเขาทำเสร็จไหม ก็ไม่เสร็จก็จบเพราะว่าเขาทำไม่ได้ไง เด็กเหล่านี้จะแสดงพฤติกรรมเนาะบังเอิญว่าครูเปิดติวเตอร์นะครับเปิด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 ติวเตอร์สอนตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมครูก็เลยเห็น เห็นพฤติกรรมเหล่านี้นะเขาพยายามเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็หลบใต้โต๊ะเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายพอถึงเวลาก็ไม่เสร็จนะครับจริงๆแล้วเขาทำไม่ได้นะต้องดูให้ดีนะครับ พิจารณาจากระยะเวลาครับ เด็กบางคนแก้แค้น เออมีพฤติกรรมแก้แค้นแต่บางคนก็จะเก็บไว้แล้วจะค่อยๆแก้แค้นสังเกตว่าครูเจอเด็กพิเศษคนหนึ่งวิ่งทั้งห้องเลยนะมาเรียนพิเศษกับครูเนี่ยวิ่งทั้งห้อง เพื่อนก็ว่าเขาว่าเขาเขาก็วิ่งเขาก็ไม่สนใจ คิดว่าเขาเอาไปเก็บไหม อืม ตอนท้ายคาบครูรู้ได้ไงว่าเขาเอาไปเก็บตอนที่คนอื่นกลับหมดแล้วเหลือเขาอยู่กับครูนี่แหละ เขาก็จะเอาปากกา ในติวเตอร์ของครูมันจะมีภาพของเด็กแต่ละคนก็จะเอาปากกาไปจิ้มหน้าเด็กที่เขาที่ว่าเขา เห็นไหมฮะ เขาจะเก็บไว้นะจริงๆเพราะจะเป็นหน้าที่ของครูต้องดูแลเขาด้วยนะดูแลเขาด้วยนะครับ เด็กพิเศษเราควรจะให้นั่งใกล้หรือว่านั่งไกล ใกล้อะไรใกล้มือใช่ไหม ใกล้มือเพื่อ จะจับเขาไหมเอ้ยจับเขาไม่ใช่ไปตบ ใกล้มือไม่ใช่เพื่อใกล้ไม้ใกล้มือใกล้เท้าไม่ใช่ไป ไปเตะไปตบเขาไม่ใช่นะก็คือว่าเออเราจะได้วิ่งทันนะฮะเราจะได้จับเขานะฮะเวลามีปัญหาอะไรเนี่ย พิจารณาความรุนแรงฮะ อ่าเด็กบางคนก็ มีการกระชาก ก็ก็ก็เด็กคนนี้ที่คุณเล่าเมื่อกี้เนาะที่เขาไปจิ้มจอไปจิ้มเอ่อ รูปสุดท้ายแล้วเขาเอาเก้าอี้ไปฟาดเพื่อนนะครับ เอาเก้าอี้ครูดูดูไม่ทันนะครูดูไม่ทันสุดท้ายก็ต้องให้เขาออก ให้เขาออกนะครับเขาเก็บเรื่อยๆนะเขาเก็บ เหมือนกรณีแบบนี้เนี่ย เด็กไป ต่อยเพื่อน ใครผิดก่อนเลยรู้ไหม อืมผู้ปกครองจะบอกว่า ทำไมครูไม่ดูอ่ะใช่ไหม เขาเขาไม่ได้โทษใครนะเขาจะโทษครูก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลนะครับเราจะต้องดูแลแล้วก็พฤติกรรมวุฒิภาวะตามวัยมีการกระทืบเท้าจริงๆแล้วพวกเรายังกระทืบเท้าอยู่ป่ะ อยู่บ้านอ่ะ ขอไปเที่ยวแม่ไม่ให้กระทืบเท้าเปิดประตูปิดประตูดังโครมมีไหม นี่แสดงว่าอายุของเราเท่ากับ แปดขวบนะแปดขวบนะครับใครที่แบบว่ากลิ้งกลิ้งดิ้นดิ้นกลิ้งก็เท่ากับสองขวบนะเท่ากับสองขวบ เดี๋ยวบอกว่ามีนะห้องนี้แบบดิ้น สุดท้ายนะฮะสุดท้าย บทบาทของครูสังเกตว่าครูเป็น ทุกอย่างนะครับตอบหน่อยนะเมื่อกี้ เป็นหน้าม้าให้หน่อยนะครูก็เป็นทุกอย่างนะครับ ก็ เห็นไหมฮะหมดเลยเนาะหมดเลยนะครับบางทีเราอาจจะ มันมันไม่ใช่การสอนอย่างเดียวนะมันไม่ใช่สอนเด็กอย่างเดียวสอนตามหนังสืออย่างเดียวมันต้องเป็นผู้ดูแลผู้อะไรของเด็กทุกอย่างเลยนะช่วยเหลืออะไรต่างๆนะครับทีนี้มาดูว่าข้อดีของการจัดการเรียนการสอนแบบเรียนรวมเห็นไหม จริงๆแล้วก็ที่บอกแล้วนะ ความต้องการพิเศษเนาะมันมีกฎหมายที่จะให้เด็กเขา ต้องเข้ามาเรียนเพื่อที่เขาจะ เอออยู่รอดในสังคมได้นะ แต่ว่าเราจะเห็นเด็กพิเศษบางคนเขาก็ทำงานประกอบอาชีพได้นะดำเนินชีวิตตามปกติเลยนะช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างเนาะบางทีข้อดีนะครับ ก็ เด็กในห้องเป็นไงครับ เวลามีเด็กพิเศษอยู่ เด็กเขาจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เราจะเห็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเด็กบางคนในห้องนะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเด็กคนไหนที่แกล้งเพื่อนเป็นหน้าที่ของครูที่จะสอน สอนนะครับ แล้วก็ใช้กรณีนี้แหละ ให้เขารู้สึกว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ข้อด้อยฮะ เรามีความรู้เพียงพอไหมเรื่องเด็กพิเศษอะ ไม่พอนะ ไม่พอจริง ๆ แล้วก็จะมีสาขาที่เป็นการศึกษาพิเศษอยู่นะ ที่เขาศึกษากับเด็กเหล่านี้ แล้วก็การสอนเขาก็จะดูแลเด็กเหล่านี้ได้เขาจะรู้ลึกกว่าเรา พวกเรารู้แค่เผินๆเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้จบ มีอะไรจะถามไหม โอเคครับ